ค่ะวันนี้เราก็พา มาชมบ้านสวนนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ บ้านหลังนี้เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ช่วงแยกมัคควานนะคะ เข้ามาถึงจุดนี้ประมาณ 1 กิโลเมตร ตลอดเส้นทางที่เข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตตลอดเส้นทางเลยนะ ถนนคอนกรีตตัวนี้นะคะ กว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ รถวิ่งสวนทางได้ หรือว่าพิกัดนะคะอยู่ใกล้ๆกับ บะหมี่โหน่งนะคะ จุดนี้ห่างจากบะหมี่โหน่งประมาณ 6 กิโลเมตร ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ บริเวณโดยบ้าน บริเวณบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือบริเวณบ้านเลย ซึ่งตัวบ้านนะคะก็นี่นะคะจะติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ กว้าง 8 เมตร และส่วนตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เลย ก็ เจ้าของนะคะก็จะทำ นี่นะคะ ประตูทางเข้าแบบนี้ มีประตูอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่นะคะ ก็ตรงนี้คือบ้านเลขที่ 151 นะคะ หมู่ 8 ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครจากจุดนี้นะคะ ประมาณ 80 กิโลเมตร หรือว่าจะเข้าไปยังตัวเมืองนครนายกนะคะ จากจุดนี้นะคะ ประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ตรง เทศบาลเมืองนครนายก โรงพยาบาลนครนายก โลตัสแมคโคร ตรงนั้นนะคะ ห่างจากจุดนี้ประมาณ 6 กิโลเมตรเลยนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของก็ได้ปลูกไว้แต่ยังไม่ได้อยู่เลยนะคะ ก็ตรงนี้ มี ผลไม้นะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนหมอนทองประมาณ 80 ต้น แล้วก็มีเงาะประมาณ 20 ต้นนะคะมะยงชิด 20 ต้น ส้มโอประมาณ 20 ต้น แล้วก็มีต้นไผ่ต้นอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็ให้ความร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบริเวณโดยรอบของบ้านหลังนี้กันนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเดินทางเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ตรงไฟแดงตรงนี้ก็จะเป็นแยกสุพรรณิกานะคะ เราก็ขับ ผ่านแยกสุพรรณิกาแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าตรงซอยราชประสงค์ดีท่าช้างนะคะ ตรงนี้เลย แล้วเราก็วิ่งไปบนถนนคอนกรีตเส้นนี้นะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตร บ้านก็จะอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็อยู่ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลย เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ตุ๊กยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าเดินไปข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูแบบนี้นะคะ เดินเข้าไปถนนที่เข้าไปยังในตัวบ้านเจ้าของก็ได้ทำคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว และก็ บริเวณ รอบแปลงตรงนี้ในพื้นที่4ไร่เจ้าของได้ล้อมรั้วลวดหนามไว้ทั้งแปลงนะคะ แล้วก็ได้ทำถนนทางเดินแบบนี้ ไว้ทั้งแปลงเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าบ้าน แกก็ได้มาลงหญ้าไว้แบบนี้ลักษณะ ทำเป็นเหมือนสวนหย่อม นะคะ แล้วก็แนวรั้วด้านหน้านะคะ ประดับไปด้วย ต้นเฟื่องฟ้า และที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นต้นสักนะคะ หลายต้นมาก ก็ข้างทางที่จะเข้าไปยังตัวบ้านก็มี ไม้ประดับ สลับกับ ต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็ไม้ร่มเงาแบบนี้เข้าไปยังตัวบ้านเลยนะคะ อันนั้นก็คือที่เรามองไปเห็นนั้นก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ ลักษณะตรงนี้นะคะ เจ้าของก็ เหมือนออกแบบตกแต่งมาลักษณะเหมือนว่าจะใช้ทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ พักอาศัยก็ได้ หรือจะเปิดเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่ได้หมดเลยนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้ 4 ไร่ก็เจ้าของได้ ขุดบ่อ ไว้ที่ 3 งานลึกที่ 3 เมตรนะคะ บริเวณโดยรอบบ่อก็ เจ้าของได้ทำ แผ่นปูนกันดินสไลด์ไว้แล้วนะคะ อันนี้เราเข้ามาในส่วนของห้อง ที่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีแอร์ 1 ตัว แล้วก็มีห้องน้ำ นะคะ ในส่วนของห้องด้านล่างตรงนี้นะคะ เจ้าของให้หมดเลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านตรงนี้ ให้หมดเลย ก็ จากห้องนี้สามารถเชื่อมออกไป เปิดประตูเชื่อมออกไปยัง บ่อน้ำได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆ 1 ห้องก็มีแอร์ มีทีวีประมาณนี้นะคะ คือเจ้าของแกแบบแทบไม่ได้อยู่เลยนะคะ บ้านหลังนี้ นี่เรามองจากวิวนี้ ก็จะ ให้ความ ร่มเงาแล้วก็เห็นเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นที่ยื่นลักษณะก็เหมือนที่เราไปคาเฟ่ก็มีที่นั่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือว่าตรงนี้จะ ใครที่จะมาสานต่อทำเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่ก็สะดวกเช่นกันค่ะ อันนี้เราขึ้นไปในส่วนของชั้นที่2ของห้องนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง เนี่ยนะคะ ก็จะร่มเงาแบบนี้เลย แต่พอดีแก ไม่ได้บอกแกล่วงหน้านะคะ ว่าจะเข้ามารีวิวแกก็เลยไม่ได้เก็บกวาดเนาะ อันนี้เราเข้าไม่ได้นะคะ ลืมขอกุญแจแกมาแล้วแกออกไปแล้ว พี่แกออกไปแล้ว นี่ค่ะ ก็จะเป็น ในส่วนของชั้น2 ก็เป็น1ห้องนอนละค่ะ ตรงนี้ ข้างในก็จะเป็น1ห้องนอน แล้วก็สามารถเปิดเชื่อมต่อไปยังบ่อน้ำได้เช่นกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะเหมือนแกทำไว้ถ้าไอ้นี่ตรงนี้ก็จะมี1ห้องน้ำหรือทำเป็นเคาน์เตอร์ ถ้าจะเป็นร้านอาหารก็เหมือนหรือว่า ต้อนรับลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในบ้านหลังใหญ่ตรงนี้ ก็เปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นประตูบานเลื่อน แล้วก็มีห้องโถงแบบนี้ ในส่วนตรงนี้ ก็ จะมี1ห้องนอน หนึ่งห้องน้ำเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นห้องโถงแบบนี้เลย ก็สามารถเปิดประตูตรงนี้เชื่อมออกไปยังบ่อน้ำได้เช่นกัน นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าแนวบ่อน้ำเจ้าของแกได้ทำกำแพงปูนไว้สำหรับกันดินสไลด์แล้ว ทีวีที่เห็นพัดลมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างตรงนี้เจ้าของให้หมดเลยนะคะ ส่วนในห้องนี้ก็จะมี1ห้องน้ำ นี่นะคะ ก็ แกก็ออกแบบตกแต่งไว้ที่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูในส่วน ชั้นที่2ของบ้าน หลังใหญ่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีเป็น3หลังนะ 3ส่วน เขาเรียกว่ามีบ้านเป็น3ส่วนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาก็จะมาเจอ ระเบียงตรงนี้ บ้านแกจะทำเป็นกระจกใสหมดเลยนะคะ สามารถแบบเปิดประตูมองเห็นวิวได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะพาดูวิวเขานี่นะคะ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวเขาได้ด้วย ก็จะมีเตียงนอน ตรงนี้แกไม่ได้กั้นห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงๆแบบนี้เลย โซฟานี้แกก็ให้นะ ชั้นบนนี้ก็มีแอร์1ตัวนะคะ คือตรงนี้นะคะ พื้นที่4ไร่ตรงนี้ต้นไม้เยอะมาก มีทุเรียน ที่พร้อมเก็บผลผลิตเนี่ย เป็นพันธุ์หมอนทองนะ ที่ถามแกก็จะเป็นพันธุ์หมอนทอง 80 ต้น มีเงาะ มี มะยงชิด แล้วตามขอบรั้วนะคะ แกก็จะใช้เป็นต้นไผ่ทำเป็นแนวรั้ว ให้ความร่มเงาน่าอยู่มากเย็นสบายมากเลยค่ะ และแกก็มีระเบียงตรงนี้นะคะ ที่เชื่อมกับตัวบ้านก็จะมีระเบียงไว้สำหรับนั่งพักผ่อนแบบนี้คือเป็นยื่นไปในน้ำอย่างนี้นะคะ ตรงบ่อตรงนี้เจ้าของก็ได้เลี้ยงปลาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกบ้าน อีกหลังหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นทางเดินเชื่อมไปยังบ้านอีกหลังหนึ่งก็จะแบบลักษณะคือแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบให้ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ให้ความร่มเงาแบบนี้เลยเนี่ย คือแบบ ตุ้มมาเห็นก็คือชอบมาก ก็คือแบบเย็นอ่ะ ให้ความร่มรื่นมาก อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดประตู รั้วเป็น เลื่อนแบบนี้นะคะ ก็เปิดขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น1ห้องนอน 1ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีครัวอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะ อันนี้เปิดประตูเข้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า ที่แกทำไว้ เดี๋ยวตรงนี้จะมีแอร์1ตัว แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน นี่ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลงจากตัวบ้านแล้วเราจะพาเดินดูบริเวณ รอบๆสวนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงครัว ตรงครัวนะคะ ก็จะมีเป็นครัวทำอาหาร ชมวิวทุ่งนาเลยนะคะ เนี่ยเป็นครัวเปิดแบบนี้นะ ก็ ปาร์ตี้สังสรรค์ได้สะดวกสบายมากนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว อันนั้นทุ่งนาจะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ แนวรั้วก็แค่ตรงนี้เลย ยาวไปถึงฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบริเวณโดยรอบสวนกันนะคะ นี่แกก็เจ้าของอย่างที่ตุ๊กแจ้งไปว่าแกจะปลูกต้นไผ่ไว้เป็น ตามแนวรั้ว ไว้แบบนี้ ทั้งแปลงเลยนะคะ ก็ มีทางเดินนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตู สามารถเข้าทางนี้หรือออกทางนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งถนนตรงที่ออกตรงนี้ก็จะติดกับคลองพรหมณีนะคะ ถ้าใครมองจากภาพมุมสูงก็จะเห็นนะคะว่าที่ดินแปลงนี้จะมีถนนขั้นแล้วก็จะมีคลองพรหมณี อยู่ข้างๆแปลงที่ดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินเดี๋ยวเราพามาเดินดูในสวนนี่นะคะ ก็เป็นต้นทุเรียนหมอนทองเยอะมากเลย 80 ต้น พร้อมเก็บผลผลิตแล้วสำหรับปีหน้าอันนี้เรามองจากมุมนี้ไปก็จะเห็นเป็นบ้านที่อยู่ริมน้ำฝั่งนู้นนะคะ อันนี้แก ตรงนี้แกก็พี่แกก็ดูแลอยู่ตลอดนะคะ แกก็จ้างคนงาน ตรงนี้จะเป็น ไว้สำหรับเป็นที่เก็บของนะคะ ที่คิดว่านะคะ ว่าดูจากลักษณะแล้วก็จะเหมือนเป็นที่เก็บของนะ ก็ประมาณนี้นะคะ หากใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ พื้นที่ 4 ไร่ แล้วก็พร้อมกับ ผลผลิตทางการเกษตรบ้านแบบนี้นะคะ เจ้าของบอกขายในราคา 10 ล้านบาท เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครก็เพียงแค่ประมาณ 80 กิโลเมตร เข้าตัวเมืองจังหวัดนครนายกประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ที่เบอร์ 0806161806 ค่ะ